เบียร์ลังไปเดี๋ยว เบียร์หนึ่งลัง เพชรเพชร สองกิโล วันนี้ทางห้วยพดทางซายัน พรม คือตาเร่วงเรากับพ่อไปได้นะครับซายันสัญญา กามาห้วยพดเพชรสุพรรณกามา ก็ถือว่าได้มาช่วยเหลือช่วยรวมตัวช่วยกันนะครับ หยิบ หยิบร้อง หมดแล้วคล้ายถึง บรทิพย์
ไม่รู้เจออะไร เจออะไรไม่รู้
จอนจอน นั่นแหละ วงบนนี้จอนเสื้อนั้นหยุด สามารถนี่แหละ และนี่มายุบ ขวดแก้ว อ่านี่โป๊ะชื่อกัน เล็กเล็กเล็กเอาพักนิด เล็กบาง อ่าเลือเลือเลือลูกหนึ่ง ดาดปีหนึ่งลูก ยี่สิบสามนะครับมาต่อ
อ่าเดี๋ยวฉันลืมออกมาซะแล้ว
อะไรอ่ะ
หลังรักกับกองนุ่มนาน <laughs> ไหวก็หมดนานละ
ปล่อยที่นาลาวไหม
หมดนานแล้วเดี๋ยว
ของปาวดนะครับ บัตติกร่วมหยอกเลย สามกิโลจังเลยคุณสายันสัญญา
ได้ยังก็พี่กิต ได้คิวแล้วเหรอ
ได้ไปสามสิบเก้า
โอ้ค่อยก่อนค่ะ
เดี๋ยวสิบเก้ามานานแล้วต้องรอ ได้เว้ยคนว่ารับ
เอาปฏิกร่วมอ๋อปฏิกร่วม
เอาไม่ชอบไปใช้แต่ว่าข้อมือเลย
เอาตามเลยนะครับ คือ ทีนี้เราจะไม่ซื้อทุกนายนะครับทุกดำต่างๆเราจะไม่ซื้อไปให้กับทุ่งกับชุมชนนะครับ เรื่องใครเรื่องมันนะครับจัดการหากันเองนะครับในช่วงนี้ แต่เวลาใครหากันจัดการหากันเองเรื่องไหนที่ไม่มีก็ยืมกันไปยืมกันมาได้นะครับส่วนหนึ่งนะครับ ก็อยากให้เห็นภาพเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับในตำบล ทุกๆตำบลนะครับถ้าเราทำได้กัน ผมเชื่อจะเลือกเกินว่าขยะต้องกลัวพวกเราแน่นอนนะครับถ้าเราทำได้ก็จัดระบบเร่ได้นะครับในช่วงนี้ นี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งนะครับที่เดินทางมาไม่ลาวทีนี้ทางผู้ใหญ่บ้านทางผู้ช่วยพ่อรอรุ่งพ่อรอรอนะครับเราช่วยเหลือกัน นายกลบไปแล้วเดี๋ยวนายกแค่ไปพ่อรบตีเสไปร้อนผม รบเลยกับพ่อตีเสวะ ที่ควรเนียงไม้นะ ไม้ผมยกเล่นหรอก พวกนี้ที่เชื่อกับผม เลขที่แปดกับเลขที่แปด นครพนมพันหนึ่งในวันผิดว่าอีสุราษฎร์เคยว่านครเคยว่านครพนม ผมก็ไม่ไกลด้วย สุราษฎร์กับนครพนมไม่ไกลว่าอีก อ่าสุราษฎร์ไกลว่าถูก เออมอเออก็ตามหลายคนแหละนี่ พันถือที่ไปถึงโน อ่า พันถือพัง เออ นี่ กับร้านบางดีร้านทอดสูตรครับ ประชาสัมพันธ์ให้ นั้นปองเบียร์ไอ้สคุปซื้อเอามา ปองเบียร์ โอ้วันนะ เอาปองเบียร์ปองเบียร์ ปองเบียร์ครึ่งลูก หกขีด อันนั้นอ้วนขึ้นเลย เอาเลยเลย
โอ้ยเยอะแยะ
กระดานลัง
เยอะแยะเลย
ตามลูกครึ่งหยอกเลย ยี่สิบเจ็ด ยี่หกยี่หก ยี่ยี่หกแพ็คเอานู่นแล้วเลยเชิญน้อง ออกวัด แพ็คกันเอาใช้ไปเลย